สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ HealthyMax Channel ช่วงนี้ทุกๆท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ บางท่านยังคงเดินทางไปทำงานอยู่ที่ทำงาน หรือบางท่านก็เริ่มต้นทำงานที่บ้าน Work from Home กันแล้วค่ะ วันนี้ HealthyMax มีสาระความรู้ด้านสุขภาพมาฝากทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักองค์ประกอบส่วนหนึ่งของร่างกายก่อนนะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่า เลือดประกอบไปด้วยเม็ดเลือดแดงจำนวนมาก ซึ่งในเม็ดเลือดแดงจะมีโปรตีนชนิดหนึ่ง ชื่อว่าฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินจะจับกับออกซิเจน และนำพาออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เครื่องมือที่ใช้วัดความอิ่มตัวออกซิเจนของฮีโมโกลบินในหลอดเลือด เรียกว่า Pulse Oximeter ค่ะ ทุกคนคุ้นหน้าค่าตากับเจ้าเครื่องมือเล็กๆเครื่องนี้กันไหมคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว เป็นเครื่องจับออกซิเจน saturation ในภาวะปกติของคนทั่วไป จะมีค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดอยู่ในช่วง 95-100% ค่ะ หากมีค่าที่ต่ำกว่าจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติทางระบบทางเดินหายใจ ได้แก่ ไอ หายใจถี่ หายใจลำบาก และเหนื่อยหอบง่ายค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าผู้ติดเชื้อโควิด-19 บางราย มีสภาวะที่เรียกว่า Happy Hypoxemia ค่ะ เป็นสภาวะที่ไม่มีอาการแสดงออก หรือมีอาการแสดงออกเพียงเล็กน้อย พบว่ามีการติดเชื้ออีกครั้งเมื่อมีการเอ็กซเรย์ที่ปอด เครื่อง Pulse Oximeter มีส่วนช่วยในการเฝ้าระวังติดตามอาการ และสภาวะ Happy Hypoxemia ค่ะ โดยดูจากค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดที่ลดลง ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดที่ลดลงอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ แนะนำให้พบแพทย์เพื่อขอคำแนะนำในลำดับถัดไป มาสรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายกันนะคะ เครื่อง Pulse Oximeter ไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ในการวินิจฉัยการติดเชื้อ แต่เป็นเครื่องมือเฝ้าระวังติดตามอาการ และประเมินสุขภาพเบื้องต้นได้ค่ะ มารู้จักวิธีการใช้เครื่อง Pulse Oximeter กันค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นการเตรียมความพร้อมของนิ้วมือ ล้างมือให้สะอาด ล้างสีทาเล็บหรือสารเคลือบ ไม่ควรใส่โลหะหรือเล็บปลอม เปิดเครื่อง หนีบนิ้วชี้หรือนิ้วกลาง ดันนิ้วมือเข้าไปให้สุดของตัวเครื่อง รอเครื่องแสดงผล ค่าแรกที่แสดงด้านซ้ายมือ เป็นค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด และค่าทางขวามือ เป็นค่าสัญญาณชีพจร ที่มีค่าปกติอยู่ในช่วง 60-100 ค่ะ สุดท้ายนี้ HealthyMax ขอเชิญชวนทุกท่าน เริ่มต้นที่เราดูแลสุขภาพ ไม่ประมาท การ์ดไม่ตก ด้วยการหมั่นล้างมือ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร HealthyMax ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีทุกจังหวะชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ